ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto DETAILING วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถยนต์พลังงานไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย BYD นั่นก็คือ BYD Sealino หก ปี สองพันยี่สิบห้า รถยนต์ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่มองหาความสปอร์ต ความล้ำสมัยและความประหยัดในโลกแห่ง EV เริ่มจากภายนอกก่อนเลยครับ BYD Sealino หก มาพร้อมดีไซน์ที่โดดเด่นและปราดเปรียวตั้งแต่หน้าจรดท้าย ไฟหน้าถูกออกแบบให้เรียวเฉียบในรูปแบบเลดแบบแมทริกที่ให้แสงสว่างคมชัดและดูทันสมัย ฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้ลาดเอียงรับกับเส้นสายด้านข้างที่คมชัดและดุดัน กันชนหน้าถูกออกแบบให้มีช่องรับอากาศทรงสปอร์ต เพิ่มมิติให้กับตัวรถพร้อมล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบเก้า นิ้วที่ช่วยให้รถดูมีพลังและมั่นใจบนท้องถนน ด้านท้ายรถ BYD Sealino หก ติดตั้งไฟท้ายแบบเลดเต็มแนวพร้อมแถบไฟ light bar ที่เชื่อมต่อกันอย่างสวยงามสร้างความรู้สึกล้ำอนาคตฝากระโปรงท้ายเปิดแบบไฟฟ้ารองรับการใช้งานในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี ภายในห้องโดยสารก็ไม่น้อยหน้าเลยครับ มาพร้อมการตกแต่งที่หรูหราแบบมินิมอล โดยเน้นความโปร่งโล่งและใช้งานได้จริง แผงคอนโซลหน้าออกแบบให้เรียบหรู พร้อมจอแสดงผลขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วที่สามารถหมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน รองรับระบบ Infotainment ที่เชื่อมต่อกับ Apple CarPlay และ Android Auto ได้อย่างสมบูรณ์แบบพวงมาลัยทรงดีคัดหุ้มหนังแท้มาพร้อมกับระบบควบคุมมัลติฟังก์ชันแบบสัมผัส มาตรวัดเป็นแบบดิจิตอลขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วแสดงข้อมูลได้ครบถ้วนชัดเจนและปรับแต่งได้ตามใจผู้ขับขี่ เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบอุ่นและระบายอากาศส่วนเบาะหลังมีพื้นที่วางขาที่กว้างขวาง เหมาะสำหรับผู้โดยสารทุกวัยมีพนักพิงที่ปรับเอนได้บางส่วน และที่วางแขนตรงกลางที่ซ่อนได้อย่างเรียบร้อย วัสดุตกแต่งภายในใช้วัสดุนุ่มคุณภาพสูงในทุกจุดที่สัมผัส ช่วยเพิ่มความหรูหราและความรู้สึกพรีเมียมให้กับรถคันนี้ ด้านสมรรถนะ BYD Sealino หก ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลวัตต์ หรือประมาณ สองร้อยสิบสี่ แรงม้าส่งกำลังด้วยระบบขับเคลื่อนล้อหลัง อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลาไม่ถึง เจ็ด วินาทีให้ความรู้สึกเร้าใจและตอบสนองทันทีเมื่อเหยียบคันเร่ง แบตเตอรี่ Blade แบตเตอรี่ลิขสิทธิ์เฉพาะจาก BYD ขนาด แปดสิบสองจุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมงให้ระยะทางวิ่งสูงสุดที่ประมาณ หกร้อยสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้งตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี การชาร์จไฟก็รวดเร็วมากรองรับระบบชาร์จเร็ว ดี ซี สูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ ทำให้สามารถชาร์จจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาประมาณ สามสิบ นาทีเท่านั้น และยังรองรับระบบ วี สอง แอล หรือ Vehicle to Load ที่สามารถจ่ายไฟให้อุปกรณ์ไฟฟ้าภายนอกได้อีกด้วย เหมาะกับไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ที่ชอบออกแคมป์หรือเดินทางไกล ระบบช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบอิสระแม็กเฟอร์สัน สตรัทด้านหลังเป็น multi-link ให้การยึดเกาะถนนที่ยอดเยี่ยมขับขี่นุ่มนวลและมั่นใจแม้ในขณะเข้าโค้ง ระบบเบรกเป็นดิสเบรก สี่ ล้อพร้อมระบบช่วยเบรกอัตโนมัติและระบบ Regenerative Braking ที่ช่วยชาร์จไฟกลับขณะเบรกหรือชะลอความเร็ว เพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานแบตเตอรี่ให้ดียิ่งขึ้น ด้านความปลอดภัยก็อัดแน่นเช่นกันครับ มีระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ เอ ดี เอ เอส ครบชุดไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเตือนและช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติ สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทย BYD Sealino หก ปี สองพันยี่สิบห้า มีการคาดการณ์ว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และอาจไต่ขึ้นไปถึง หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่นท็อป โดยราคานี้รวมส่วนลดภาษีจากนโยบายสนับสนุนรถ อี วี ของรัฐบาลแล้วถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณจะได้รับ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่ล้ำยุคเทคโนโลยีอัจฉริยะหรือสมรรถนะการขับขี่ที่เร้าใจ สรุปแล้ว BYD Sealino หก ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าปีนี้ ด้วยดีไซน์ที่ล้ำสมัยห้องโดยสารหรูหราเทคโนโลยีครบครันและสมรรถนะที่ตอบสนองการใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างครบถ้วน ไม่ว่าคุณจะเป็นคนเมืองที่ต้องการรถที่ประหยัดและคล่องตัว หรือเป็นคนรักเทคโนโลยีที่มองหานวัตกรรมใหม่ๆ BYD Sealino หก ก็พร้อมตอบโจทย์คุณได้อย่างลงตัว ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto DETAILING ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในรีวิวรถรุ่นถัดไป สวัสดีครับ